ผู้ติดตามครบร้อยคนแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
โอ้น้อยยังอ่ะ ไม่ใช่เหรอแต่ได้อยู่ได้
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊วบหัว ครัว
ไม่แต่ถ้ารีบไว้อะ
บ๊วบ
ครัว
บ๊วบหัวครัว
โอเค
นะครับ location เปลี่ยนใหม่
ครับ
ปีใหม่แล้วเปลี่ยนใหม่
บาวริซูบาวริซู
ปาวลิตปาวลิต
บอกเลยสูมึงก็บอกดิบ้านมึงอะช่าง
เฮ้ย
นะครับก็จะมีเสียงนกเสียงอะไรอย่างนี้
เสียงนกเสียงอะไรพูด
แทรกๆมาวันนี้เราจะมาทำเมนูอะไร
มาทำกะเพราก่อน basic basic เลยเริ่มที่กะเพรา
เดี๋ยว เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวเจอกูหูฉลาม
อืม
อ้าวทำไม่เป็นทำดิ
ทำดิเอาเริ่มเริ่มวิธีที่หนึ่งนะครับ ใส่แก๊สในเตาปิกนิก
<laughs>
ไม่ใช่หรอ
เฮ้ยกูทำอะไรมึงแนะนำกูก่อนว่ากูต้องทำอะไรไอ้เหี้ยนิกมึงหั่นไหมแผนกหั่น
มึง รอเด็ดกะเพรา
ง่ายอยู่
อ่ะ
อ่ามึงแผนกหั่น
มันหั่นที่อะไรเป็น
หั่นอยู่แล้ว
เขาหั่นไปแล้วไอ้สัส
หมู
พี่นิกต้องตำตำกระเทียมกับ
ตาม
กูอยากกินหมูสับ
พริก น่ะ
อืม
หางาน
งั้นก็ซื้อหมูสับมาแต่แรกก็จบแล้ว
แล้วมึงทำจานเดียว
ก็จานใหญ่จานเดียวเลยกินด้วยกันต้ม
แต่มึงซื้อกะเพรามาขนาดนี้นะ
ไม่ใช่นกมันกินได้อยู่ถ้า
กะเพราหรือโหระพานี้
กะเพราถามแล้วถามอย่างถี่ถ้วน
<laughs> เออถามแล้ว โอเค
ถามมาอย่างถี่ถ้วนอันนี้ก่อนตำตำอันนี้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดเตา
เฮ้ยมึงระวังหลุดเฟรมกล้องนะ
กระเทียมเหรอ
เย็ดเค
วัตถุดิบมีตามนี้นะครับมีกะเพรา อย่างแรกเลยคือกะเพราเพราะกูทำกะเพราถ้ากูทำผัดโหระพาเดี๋ยวมีโหระพาให้ กะเพราเครื่องปรุงมีน้ำปลา น้ำมัน
อืม
แล้วก็ขาดไม่ได้เลยคือ
รสดีครับ
รสดีครับ
ขาดไปสองอย่าง
ขาดไม่ได้เลยอีกอย่างนึงครับ
ขาดอะไร
ซอสหอยนางรม
อ๋อซอสหอยขาด
แบบว่าเราขาดอันนี้ขาดครับ
ขาดอันนี้ขาด
ชูรสอีกครับ
แล้วก็มีพริกมีกระเทียมนะครับแล้วก็มีหมู
อ่าแล้วก็ข้าวเปล่าเฉยๆก็มาคลุก
ข้าวเปล่าที่แถมแกงเขียวหวานมาให้ด้วย
พี่ตำกระเทียมมา
ๆเออแถมแกงเขียวหวาน
หน่อยนึง ไม่กูจะเด็ดใส่อะไรอ่ะ
เดี๋ยวใส่จานนั่นก็ได้อะ
เออเออ ทำไม่ค่อยเป็นนะคนดูเพราะว่าเราเป็นชายชาย
ไหนมึงจะนั่งคุยที่อะไรปีใหม่ปีที่แล้วอะไร
อ๋อ recap ไง
เออ
ว่าสิ้นปีเป็นไงบ้าง ปีใหม่แล้วอะไรเงี้ยแบบว่าเอาสมมุติว่าให้เลือกคลิปหนึ่งคลิปของบ๊วบสมายนี่คือชอบคลิปไหนกัน เคยดูบ้างไหมคลิปเราเองอ่ะ
ดูดิไอ้สัตว์กูก็ดูทุกคลิปอ่ะ
ชอบคลิปไหน เคยบ้างไหมที่กูส่งไปให้ตรวจคลิปแล้วตรวจกันบ้างไหม
ตรวจตลอดกูนั่งดูอยู่กับไอ้แปะอ้าวอันนี้มีมีคนยืนยันนะ
ตัวตลอดครับ
เงาก้านออกหน่อยดิ
ใคร
มึงอะ
อ๋อ
เอมี่มันไม่เอาก้านออกเลยอะ
อุ้ย
ครกมีใหญ่สุดเท่านี้แล้วใช่ครกอ่ะ
จริงๆอะเปิดแล้วก็อุ่นแกงเขียวหวานแดกได้แล้วเนี่ย ซื้อข้าวแถมแกงเขียวหวานนะครับสำเร็จรูป
ไหนมึงยกครกให้เขาดูดิ <laughs> เอายังไม่ได้คำตอบเลยเป็นไงบ้างแบบชอบคลิปไหนของบ๊วบสมายในปีที่แล้วที่ทำมาทั้งหมด เออ
เออ ชอบคลิปไอเนี่ยใบใบ
เออคลิปใบ้ก็สนุก
อ๋อไอคลิปบ้าแสดงว่าย้อนกลับไปดูกูเพิ่งย้อนกลับไปดูมาเหมือนกันนะกูก็ชอบแม่งฮาดี
คลิปใบ้สนุก
แต่กูรู้แต่กูดันไปชอบคลิปไอ้นี่ด้วยเหมือนกันยานัท
ยานัทก็ชอบ
โอ้ยานัท
ยานัทรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เจ็บดี
อืมเปิดดี
แล้วก็คลิปเงียบก็น่าทำถ้าสมมติว่าแบบ
อ๋อแล้วอันนี้ก็เอาผัดได้เลยใช่ไหมอันนี้
ใช่พี่อันนี้ผัด
ได้เลยผัดได้เลย
เดี๋ยวเอาเนี้ยทิ้งแล้วอันนี้ผัดไอสัตว์เนี่ยสลัดผัก
อันนี้ทิ้ง อันนี้ผัด
เออ
แล้วจะทำกะเพราอย่างอะ
นิกมึงมีแรงตำไหมเนี่ย
ไอ้เชี่ยมึงดูครกดิ ไม่มันใหญ่สุดเท่านี้แล้วแหละเพื่อนครกอ่ะ
โอ้ยเฮียกระเทียมไม่ละเอียดเลยมึงดู
ไม่มันมีอัน
รอก่อนมึงใจเย็นดิผมมึงดูกระเทียมเม็ดเบลเลอร์
ดิ
เออ
มึงไม่หั่นก่อนนะแล้วค่อยตำ
นะ ให้เขาหั่นกันอ่ะตำได้เลย
นี่กู
รอก่อนแป๊บนึงค่อยไปตัดเอา
เออ อ่ะนั่นแหละก็ตามนั้นแล้วก็ล่าสุดคนคนผู้ติดตามครบร้อยคนแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
โอ้น้อยยังอ่ะ ไม่ใช่เหรอแต่ได้อยู่ได้อยู่
<laughs> ก็ทำไปเรื่อยๆก็บอกให้คนดูติดตามหน่อย เพราะว่าคลิปเราก็มีคนดูสามร้อย
เฮ้ยเป็นอยู่นี่หว่า
สามร้อยสี่ร้อยอยู่
มันดีเนี่ย
เฮ้ยกำลัง work กำลัง work
นิกตำหยาบๆให้ดูหน่อย
ไม่ใช่โห
อ๋อ
ไอ้ปาล์มโชว์ดิ
ตามงี้ แม่งตายอ่ะไอ้สัตว์อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวไปตอนนี้ไปตื้อได้อยู่
อ๋อขอ
เผ็ดนะเดี๋ยวเดี๋ยวกินไม่ได้นะ
อันนี้ได้
คอย
เดี๋ยวกินไม่
แล้วนะเนี่ย
คอยเม็ดนะ
ได้นะ
ไม่เพราะมันเยอะมากเซเดี๋ยวมันไม่มีรสชาติเพื่อน
ได้ได้
ได้แล้วเนี่ย
แล้วก็
เอ้ยมึงทำเป็นอยู่นี่หว่า
แป๊บนึงนะพี่ปาล์มโทษ
อ๋อได้ครับทิ้งไปเลยอันนั้นอ่ะไม่เป็นไร
<laughs>
ตัวนี้สะอาดนะครับไปไหนตกแล้วหยิบขึ้นมาใส่ได้
สะอาดดี
สะอาดอยู่แล้ว
หมาเหมือนอนอยู่ข้างบนนั่นแหละ
เอาไหมแบบว่าคลิปนี้ถึงร้อยไลค์ทำต่อ
แล้วก็ตำใช่ไหมอันนี้ต้องตำปะ
เอาไหมพี่
ได้
ร้อยไลค์
ต้องเอากระเทียมออกไม่ตำรวมกัน
ร้อยไลค์เลยเหรอ
เออร้อยไลค์เลย
ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวถ่ายเลย
คนติดตามก็ร้อยคนมันต้องกดร้อยไลค์ร้อยไลค์ทำต่อเออพูดถึงถ้าร้อยไลค์เดี๋ยว
ได้แล้วเนี่ย เชื่อกูดิ
ร้อยไลค์ทำต่อเลยเมนูต่อไปตามคอมเมนต์เลย
ทำต่อ อีกอย่างหนึ่งคนดูไม่ต้องติดตามก็ได้แต่คอมเมนต์กันหน่อยแบบพิมพ์อะไร
ไม่เอาติดตามดีเฮียไม่พูดเฮียอะไร
ไม่ใช่มันจะได้ขึ้นฟีด
อ๋อ
กูไปอ่านมาเขาว่ามา
ใครว่า
เขาอ่ะ
อ๋อ
มันต้องขึ้นมันมันจะได้ขึ้นฟีดเว้ย
ไหนช้อนไปไหนแล้วอ่ะ
ตามพริกคู่ไหม
ตอน
ไม่ตามพริกใส่ไปเลยพี่
ครัวเราเน้นกินได้เราจะไม่ทำอะไรที่มันกินไม่ได้เพราะเรารู้คุณค่าของตังค์
รออะไรอ่ะ
เฮียก็ youtube ไม่ได้ให้ตังค์กูเลยอ่ะกูก็ต้องแบบประหยัดกันอย่างเงี้ยแหละ
รออะไร สายออร์แกนิกอยู่แล้วพวกเรา มันแคบเลยเฮีย
เช็ดกูทำไมเนี่ย
มัน
เอาตั้งเตาเลยใส่ ไม่ใช่
ไหนตั้งน้ำมันดิปาล์ม โหได้หนึ่งฮาเนี่ยเดี๋ยวเอาไปขยี้ไม่เป็นไรได้อยู่
อย่างเงี้ยมันยิ่งไม่ได้หลายเข้าไปใหญ่
ก็ใส่รวมกันไปเลยเนาะ พริกฉุนจัด เรียบร้อยเตาพัง
อ๋อ แป๊บนึงนะ
อ๋อเรียบร้อย
ไม่น่ามีปัญหาอะไร
นั่นแหละ
เฮ้ยมาแล้ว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 
นั่นแหละ
มาแล
เออ้
ว
แค่นั้นแหละ
ไม่ได้ใช้นานไม่ได้ใช้นานชำรุดนิดหน่อย
นี่ ว้ายโดนทำโทษ
ไอ้ตามอีกหน่อยก็ได้แล้วป่ะนะ ได้แล้วล่ะ
อ่ะ
มีอะไรแล้วมีคำถามอะไรอีกเอาสมมติชอบคลิปไหนของโอเอ้ยโบ๊ทสมัยโอน
เออ
ไม่เอา
เอ้ย ชอบคลิปไหนแล้วมีอะไรอีกไหมแบบว่า อยากอยากอยากถ่ายคลิปไหนเพิ่มไหมแบบว่าแบบอยากเอามารีเมคอะไรเงี้ย
อยากเปลี่ยนจากโค้กเป็นนม นมหนึ่งลิตร
โอ้ย
อ๋ออันนี้อยากทำอ่ะสมมติว่าลองลองคอมเมนต์มา
อันนี้อันนี้อ้วกอ้วกเหม็นเลยอ่ะ
ลองคอมเมนต์มาว่าอยากให้ดูอยากอยากให้ทำให้ดูหรือเปล่าเพราะว่ามันครบร้อยแล้วไงก็ต้องฉลองหน่อยและ
แล้วโค้กแล้วโค้กยอดขึ้นนะ
อีกอย่างหนึ่ง TikTok อ่ะ
แป๊บนึงมันต้องหมูก่อนใช่ อย่างแรก
มันต้องเอานี่ไปผัดก่อน
มันต้องอันนี้ก่อนพี่อันนี้ผัดก่อนแล้วก็หมูลงตาม
อ๋อ
เอ้ยเป็นมันเนี่ย
เป็นอยู่เป็นอยู่
อ๋อพอเป็นอยู่นะ
น้ำมันน้อยไปมั่งกูอ่ะ
เฮ้ยได้แล้วเดี๋ยวมันไหม้เฮ้ยเดี๋ยวมันไหม้ลงไปเลย
เอาต้องผัดนี้ก่อนแล้วไม่ไม่
เดี๋ยวมันไหม้จริงๆ ไม่รู้อ่ะ
ได้แล้วมั้งเนี่ยเละตุ้มเป๊ะแล้วเนี่ย
ได้แล้วเอา ทำไมมันออกส้มตำวะ
กระเทียมอีกนิดนึงครับพี่
เดี๋ยวมึงค่อยลงผัดก็ได้มึงค่อยลงเดี๋ยว
เออกระเทียมใส่ไปเลยก็ได้
มึงทำมั่ง
เนี่ยใส่เลยนะเนี่ย
ใส่ไปเลย
เออกรอบเลยอย่างนี้
ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละ
ประมาณนี้แหละ
ไฟแดงไปพี่
ยกยกขึ้นเดี๋ยว
เบาไฟเบาไฟ
อืม หอมป่ะ
เฮ้ยหอมนะ
ไอพริกกับกระเทียมมันเนี่ย
โอเคเลยพอละ
กินเลยเนี่ย
คลุกข้าวได้อยู่
นะจานข้าวเทข้าว
ลงเลย ไอ้หัวหัวกูขาดแล้ววะ หัวเราจะขาดแล้ววะ หัวหัวหัวกูขาดไหมถ้ากูยืนเต็มเต็มหัวขาดไหม
เฮ้ย
นิดนึง
แสดงว่าอร่อยเนี่ยไอแล้วเนี่ยแสดงว่าอร่อย
เออเฮ้ยเฮ้ยเออ
เนี่ยขาด
เฮ้ย
อร่อย
หมดเลย
ฮะ
ฮะ
ขาดหมดเลย
ใส่หมูแล้วนะ
แสดงว่าอร่อยนะเนี่ย
เอาหมดเลยนะ
ไอ
ได้พี่
มันไม่หมด
ก็ใส่ไปเลย
กลับแล้วก็ได้
ขาดปะไม่ขาดแล้วเนาะ
ไอ้ปาล์มขาด
อาจจะหมุนในนี่พอดี
ไอ้จะหมุนพอดี
พี่วางวะน้ำปลาผมอะ อุ้ยน้ำตาลโอ้โหน้ำตาล
เออ
บอกแล้วบอกแล้วไม่ต้องใส่หรอก
ใส่เยอะเลยเนี่ยต้องใส่เยอะเลยทีเนี้ย
เออโหมัน
พอแล้วพี่
โอ้ยไอเคียวอยากกินนะ
หอมหอม
ออดออด
เฮ้ยน่ากินว่ะ กินน้ำปลากึกกักเลย
บทลงโทษมันเนี่ยเหี้ย
เฮ้ยเอาเลยเหรอฟุก
รสดีรสดี
เนี่ยกูว่าไอ้พวกพริกกระเทียมมันน้อยไปหน่อยวะ
เออ
มันต้องนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเติมเติมได้อยู่
เติมมา
เติมได้อยู่เติมทัน
หมูจะครึ่งชั่วโมงจะสุกอ่ะ
เออเย็ดแม่เยอะเหลือเกิน
ดูงี้แบ่งทำด้วย
เออ
นี่หมูไม่หลายเมนูเออเออรู้แล้ว
เอ้ยใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนแรก
เซมกินได้เพื่อนเซม
ตอนแรกผมว่าจะไอ้นี่พี่อะไรวะแบบให้ให้แบ่งหมูไว้ทำหมูทอดน้ำปลา
มีเมนูแกงเขียวหวานด้วยเหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่แต่ไม่เป็นไร
ไหนอ๋อไม่เป็นไร พูดเล่นพูดเล่นอย่ามึงอย่ามึงขอร้อง เขาห้ามออกคลิปห้ามพูดออกคลิป
กระเทียมหั่นด้วยเหรอ
เตรียมทานดิรอบนี้ให้มันไอ้นี่หน่อย
ตำเลยเปล่า อันนี้แบบหั่นเฉียงหั่นเฉียงตอนแรกหั่นตรง เปลี่ยนสไตล์เปลี่ยนสไตล์
เฮ้ยหมูกว้าง
กะเพรานี่ปิดจบนะ
ใส่มาเลยมา
ทำกะเพราไม่อร่อยไม่ต้องไปทำอะไรแดกแล้วเอาจริงๆอ่ะ
มีน้ำเปล่าป่ะพี่
ไม่ใช่
ไม่เอาเอาให้มันมีน้ำนะดิเราจะได้กินข้าวจะได้อร่อย
เฮ้ยมันเป็นอยู่นะ
เป็นอยู่ถือว่าเป็นอยู่
หมูผัดพริกเกลือ
เออตอนเนี้ย
กูยังไม่เห็นส่วนไหนเป็นกะเพราเลย
อย่าพึ่งดิก็มันยังไม่ใส่ใบกะเพรา
อย่าเพิ่งดีกะเพรามันต้องใส่ตอนท้าย
ใส่กะเพราใส่ตอนท้ายนะ
โอ
ไม่งั้นกะเพรามัน้ช้ำมันไม่อร่อย
ย
ขอขอขอ
อ่าอ่าทำมาทำ
นี่ นี่เฮียเห็นแล้วอยากเล่น
ใส่ป้ายหน่อยอ่ะเยี่ยม
อ่า สดสด
นี่ของเค็มไหวเลย <laughs> กะทิก็เค็ม
ถูกใจสายกินเค็มเนี่ย
มีน้ำเปล่านะใส่
เฮ้ยเรามีกรรมการวันนี้
เนื้อมะกา
กรรมการใครแข่งกับใครอ่ะ
นี่ไงนั่งอยู่นี่ไงก็ชิมฝีมือเรา
อ๋อทีมฝีมือโบสมายก่อนอ่ะ
เออ ใช่ต้องลองก่อนว่าเออพอเปิดร้านได้ไหมเพราะอนาคตเดี๋ยวเรา
กระเทียมจะไหม้แล้วกระเทียมจะไหม้แล้วฝั่งนั้นเออเอาลงมาคลุกนะ
เลย
เฮ้ยเยสแม่เชฟครับเชฟ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะแบ่งแบ่งทีมแล้วก็ลองทำกันดู อ่ะคนดูคิดว่าเหมือนอะไรอ่ะ
หมูผัดกระเทียม
มันยังไม่ใส่กะเพราใจเย็น
หมูผัดพริกกระเทียม
กูรู้ แต่มันมีแค่นี้
นี่มันเริ่มมีน้ำแล้วเห็นไหมถ้ามีน้ำเปล่าหน่อยดีเลย
ไหนคนดูคนไหนไปเม้นว่าเหมือนหมูกระเทียม เดี๋ยว เสือกควยอะ
ไม่เอาดิพี่
ยังอ๋อ ตึ๊ดเยอะเลยวะ
ลำบากกูตัดอีก
เอ้ยยังไม่ดับ
ครับ
อ่า อ่
คร
ค
า
ับ
รับ
ไม่ได้บ้าพูดถึงอ่ะ
ได้แล้วได้แล้วไปลุยลุยลุย
ไหนอ่ะ
ใส่ตรงกลางเลยพี่
ได้แล้วเขาบอกได้กูก็ได้
เอ้ยกูขอตามอีกรอบนึงได้ป่าวปาล์มไอ้ที่พูดถึงอ่ะวันนี้กูขอตามทีว่ะ
อ๋อได้ได้
ที่มันงงอยู่ว่ะ
มือปิดอย่างนี้ดิ
เออก็จุยหมดดี
กันโดดกันโดดหน่อย แบบมือหมดเลย
พี่ไม่มีเลยเหรอพวกซอสปลาคงฝาเขียว
มีอยู่
บอกแล้วให้ออกมา มันบอกไม่ต้องหรอก
รบกวนกรรมการหน่อยรบกวนกรรมการ
ใส่เลยใส่เลย
ไป
ไม่เป็นไร
เออธงชัยใจเย็น
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว พอแล้วลูก ไม่เราพอแล้ว
เออว่ะไอ้ที่ต้มแซ่บใส่น้ำนี่ต้มแซ่บเลยเนี่ย
เออ
กูแสบมือหมดแล้วเนี่ยกู
เฮ้ยไปเอาน้ำเอ้ยไปเอาซอสผักเขียวให้
เอามาเลย ขอบคุณครับเฮ้ยมันเหมือนกล้อง
ขอบคุณครับ
เอาครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
พี่มี่น้ำตาลด้วยพี่
ไม่น่ามีนะน้ำตาล
ซองซองซองจากก๋วยเตี๋ยวก็ได้พูดถึงอะ
เออเอาซองซองก๋วยเตี๋ยวมาสักสี่ห้าซองอ่ะ
กูบอกแล้วอย่าเอาอย่าเอาผู้ชายรวมตัวกันทำอาหารนะคนดูน่าจะน่ากินพูดถึงอะกินได้เลยป่าวะเดี๋ยวลองชิมป่ะ
ยังยังกินไม่ได้
ชอบมากเลยความช่วยคนนี้
แป๊บนึง
เอาช้อนช้อนช้อนชิมน้ำชิมน้ำชิมน้ำ
กินน้ำกินเนื้อ
เค็มหน้าเค็มหน้าดู
เฮ้ย
จืดเหรอ หรือยังไง
เฮ้ยขอหน่อยนะ
ได้เลยเหรอ
สลัด มาสเตอร์เชฟอะ
เฮ้ย
มาสเตอร์เชฟมึงลองกินดูอะ
นิดนึงนิดนึง
มึงลองกินดูมึงลองกินดู
กูติดเค็มมาดิ หืม
ยัง
ยัง
เฮ้ยกูทำแข่งกับข้างมอได้เลยอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยรออะไรอ่ะ
อันนี้แกะสลักผอม แบบว่า
หมดเลยพี่
โอ้
เออสีเริ่มใช่แล้วพอใส่ไปอ่ะ
เออ
น้ำตาลเยอะๆหน่อยนะน้ำตาลติดหวานดิ
ครับผม
ชีวิตขาดหวานไม่ได้ด้วย
ครึ่งปุกอะไรนะ
โห
น้ำลายไหลเลย
น้ำตาลทรายแดงเนี่ย เคยดูน้ำตาลแดงวะตอนเด็ก
ภาคสองอ่ะภาคหนึ่งภาคสอง
เคยดูว่าตอนเด็ก มันเป็นหนังไอ้นี่รวมทีมอเวนเจอร์อเวน
ตอนเด็กตอนเด็ก
แอบแม่ดูด้วย
เจอร์ไทย
ตอนเด็กไม่เคยดูไม่มีทีวี
รวมทีมกับอะไรจันดารา
ตอนเด็กยังใช้นี่อยู่เลยหนวดกุ้งอ่ะเสาเสาอากาศหนวดกุ้ง
นี่มาปองน้ำเหี้ยอะไรแต่มันก็ไม่เด็กแล้วอ่ะ
ได้กลิ่นนะได้กลิ่นกรรมการอีกคนนึงนะพูดถึงนะกรรมการกิตติมศักดิ์ ฟ้ามีตาใจยานาวามีอยู่จริงอ่ะ
กะเพราเลยปะ
กะเพราเลยปะ
ดิจัดดิ
สุกยังอะหมูอ่ะ
สุกแล้ว
สุกแล้วพี่
โชะลงไปดิ โชะลงไปดิเ
นั่นแหละ
เออ
ออ
เอาแม่งให้หมด
เออ เออ
เออ สุดยอด
สุดสุดไอสัตว์ทีเนี้ยสลัดผักแล้วเดี๋ยวให้อาหารเต่าเลย เหี้ย ต้องซอยว่ากะเพราพูดถึง
ไม่
ต้องต้องซอย
เออ
ได้กลิ่นนะได้กลิ่นไฟนะ
แสดงว่าหอมแสดงว่าหอม
ได้เอาข้าวไปคลุก เป็นกะเพราคลุก
เฮ้ยเดี๋ยวจัดการสวยดีกว่าถ่ายสวยแน่นอนเลย
เออได้ได้
จาน
เรียกเรียกมึง เนี่ย
อุ้ยอุ้ยหมูโดดชิมดิ
เฮ้ย โหรถโดดคนดี เฮ้ยเธอลองเอากะเพราไปให้ธงชัยดิ
อืม
เขาว่ามันกิน กินได้ดิเพราะตอนเขาไอ้นี่ตัว
เฮ้ยปาล์ม
เล็กไม่เคยให้
ลองชิมไม่แย่เลย เหี้ยไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวเรากินอ๋อ
ฮะ
เดี๋ยวเรากินทีเดียว
เอาแล้วพี่ปะ
มานะมานะนิดหนึ่งนะ แก๊สได้ไหมพูดถึงอ่ะ
ให้ทีละนิดอะ แบบว่าเธอก็ แบบว่าให้ทีละก้าน
เย้โอ้น่ากินนะว่าไม่ได้นะ
ข้าวข้าวหน่อย เออธงชัย
ว่าไม่ได้นะเด็กโคตรไวครับ
ข้าวครึ่งหนึ่งกะเพราครึ่งหนึ่งด้วย
อืม
ใหญ่ครกใหญ่
ซื้อข้าวเหนียวมา
เหี้ยอะไรไอ้สัส กูดูโง่ทันทีเลยอะ
อุ้ย เฮียโคตรได้อะพี่
ข้าวเปล่าข้าวเปล่าเหรอทองไทย ไม่เอากะเพราแล้วข้าวเปล่า
น้ำนะน้ำต้องราดนะ
รออะไรอ่ะฉ่ำนะ ดูก่อนดูก่อนนะโดนแย่ง
อุ้ย อร่อยเฉยเลย ใช่ไหมมึงพูดมาจากใจ
ได้อร่อย
ใช่อร่อย
ยอมยอมอร่อยอร่อย
แอนเองว่ะแอน
ไอ้เหี้ยจานนี้ขายอะไรอ่ะพูดถึงเลยอ่ะ
แปดสิบ
โอ้แปดสิบถูกไป
โอ้แปดสิบไอ้เหี้ยมึง กำไรมึงไม่ได้อะไรเลย
ไอ้เหี้ยหมูกูก็ร้อยหนึ่งแล้ว
ไม่มีกรรมการเหรอเนี่ยรออยู่ในข้างล่าง
ขาดไข่ดาวพี่จริง
เฮ้ยบ้านมีขายแล้ว
รออะไร เออมันถามอร่อยไหมอร่อย
อร่อยทองชัย
สงสัยใครสงสัยว่าธงชัยคืออะไรนะธงชัยคือนกนะครับ ทำไมถึงตั้งชื่อว่าธงชัย
เบิร์ดนะเบิร์ดธงชัย เบิร์ดนก
โหเยอะเนี่ยเยอะทำไม่เล่น
อร่อยครับอร่อย
หมูโลนึงวะเนี่ย
ไม่รู้อะ เสร็จไปแล้วนะครับเมนูแรก
มีเมนูเดียว
ของ อี พี นี้
อี
เริ่มเลยเวลามึงกินก่อนเลย
อ่ะ
อืม
เฮ้ยเรามีนี่นะแกงเขียวหวานแต่ไว้ก่อน
ไว้ก่อนอาจจะยังอาจจะหลังกองเอามึง
เออ
ของมาเลย
กินก่อนเลย มันมีไอสัตว์มันมีแค่นี้ช้อนอ่ะ
อ๋อ
เอามึงลองกินดูดิฝีมือ
มันต้องต้องลุมอ่ะ
ฝีมือน้องเหรอ
เดี๋ยวไปจะตัดดูนะเป็นไอ้ไอ้ฟุกอะทำผัดอยู่คนเดียว
พูดถึงไม่แย่นะ
อืม ต้องโดนน้ำฟุก ต้องโดนน้ำไปด้วย ยืนรุมเลยยืนรุมเลย นั่งไม่หนัก
ไม่แย่นะ ไม่เผ็ดเลยว่ะ
กะเพราเด็กเลยอะ ก็อร่อยนะ
เฮ้ย
มาเลยเลยน้อง
อ่ะปาบมานี่ปาบ
ป๊าป๊า มานี่เร็ว มีแขกรับเชิญอีกคนนึงครับเป็นฝาแฝดปาล์ม ชื่อปาบ กูดูรูปตอนแม่มึงลงรูปตอนมึงเด็กๆที่มึงใส่แว่นอยู่อะ
เออ
โอ้โหนึกว่าเด็กสมบูรณ์ทั้งคู่เลยคนน่ารักอะ
ปาบ
ปาล์มมา สวัสดีครับสวัสดีครับมึงเดินมากินข้าวน้อง
มาเลยมาเทสเลย
เออมาเลยเข้ามาเลย ปรบมือให้ปาล์มหน่อยขอรับปาล์มครับ น้องชายปาล์มลองดูน้องเลยนี่เลยหัวจะได้ไม่ขาดอย่ามานี่เลยน้อง
นั่งลง อันนี้คืออะไรเนี่ย
เอ็งว่าอะไรให้ถ่าย
กะเพรากะเพราอ่ะ
เฮ้ยไอ้นี่ดูขาดถือว่าเป็นไม่ไม่เหมือนพี่ชายมันลองกินดูน้อง
เออ
วันนี้ก็เทียมมันเนี่ย ชิ้นพอๆกับหมูเลย
ลองดูแล้วเอ็งจะบอกว่าแบบ เต็มสิบอ่ะอ่ะพูดถึงอ่ะ
เออได้
เฮ้ยเฮ้ยผ่านอย่างนี้
เออโอเค
ว่าอันนี้ถูกใจปาล์มเลย
เว้ย
รออะไร
เฮ้ย
เค็มและเค็ม
ทำไมอะ และเค็มมีมาเร็วมิ
ก็
เค็มกินขาด
มาพี่มากรรมการคนต่อมาลองชิมก่อนมาเร็วมา
ไม่เอาอ่ะ ไม่แต่งหน้าไง
อ๋อไม่เป็นไรนิดนึง ถือว่าใส่สีสดได้อยู่ถือว่าภูมิใจไหม
เอากรรมการคนนี้รอก่อนนะ
ภูมิใจ
เต็มสิบห้าแหละ
กรรมการตัวนี้รอก่อน
ฮะ
เต็มสิบห้าแหละ
กรรมการตัวนี้รอก่อนนะ
ให้แปะเลย เหมือนแม่งขาดอะไรไป
รู้สึกเหมือนกัน
แต่มันอร่อยมากเลยนะ
ใช่แต่มันแบบมันอร่อยแต่มันขาดอะไรไปอะ
ไม่แย่นะ
พูดถึงมันนัวอยู่นะ
แน่นี่นะน้ำตาลกับฝาเขียวตอนท้ายอ่ะ
แย่นะ
อืมอร่อยคนดู
แต่กรรมการตัวนี้รอก่อนนะ
เจอกู อี พี หน้ากะเพราปลาหมึก
เมนูหน้าเลย อี พี หน้ารอคอมเมนต์
เออ
เออดันมา
อยากอยากดูอะไรเป็นเมนูแกงไหมเป็นเมนูอะไร
อยากให้แบ่งเป็นทีมหรืออยากให้ทำร่วมกันแบบนี้ลองคอมเมนต์มา ปิดคลิปเลยเนาะแดกดีกว่าไม่ไหวแล้วหิวข้าวมากเลย
ไม่อยู่ไม่แย่ไม่แย่
ครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับขอให้มีเรามีกำลังใจแต่ต่อไปตอนนี้ผู้ติดตามเราถึงร้อยคนแล้ว
อืม
คาดว่า ภายในสิ้นปีนี้ก็อาจจะเพิ่มสักสองร้อย
เออ
สักห้าร้อยนะปีนี้ขอห้าร้อยจริงขอห้าร้อยจริงห้าร้อย
เออขอเออขอห้าร้อยเออ ไปชวนเพื่อนชวนพี่ชวนพ่อชวนแม่มาดูอ่ะ
มาดู อะไร
ไม่ใช่อ๋อ <laughs> ไม่ใช่หยอกหยอก
อะไรแบบเออแบบไม่มีอะไรดูอ่ะก็อยากให้นึกถึงพวกเราไว้หน่อยนะครับอยากมีหน้ามีตาบ้างนะครับ เอาแล้ว ก็
เป็นปกติของบ้านนี้ครับ
เรื่องปกติครับหมาฟัดกันเป็นเรื่องปกติบางทีก็คนก็ฟัดหมาหมาก็ฟัดคนบ้างอะไรบ้างว่ากันไปนะครับก็สำหรับวันนี้พวกเราสี่คนขอตัวลาไปก่อนแล้วเราเจอกัน อี พี หน้าสำหรับ บ๊วบหัวครัว ครับ เราขอตัวลาไปก่อนด้วยเสียงหมาขู่
หมาคู่กันนะครับ
เออครับผม
<laughs>
เยี่ยปุกไอสัตว์เจอครับสวัสดีคร
บ๊ายบายคัรับ
บ ไปปิดกล้องเลย